โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมไหนก่อนอ่ะจะมาเล่าหัวด้วยเซตในตำนานนี่ผมนะครับ ซึ่งก็เป็นเซตที่นั่นแหละผมก็สอน combo ค่อนข้างที่จะเก่าแล้วมันก็ยังโหดอยู่เหมือนเดิมนั่นก็คือโมจิ2ดาบครับผมนั่นแหละครับ ซึ่งเซตเนี่ยคือเราก็จะต้องเล่นไปสู่ของคาปูชะนะครับทุกคนนี่
Okay.
ซึ่งส่วนของ stat ของแต่งเนี่ย stat ก็สายผลล้วนผมของแต่งก็เป็นส่วนว่ามุมคิวปิดนะครับ
Wow!
นี่ นั่นแหละก็ใครที่หาไม่ได้อาจจะเป็น ไอ้นี่ผ้าพันคอคาตาคุริไม่ก็แวนโดผมมี2อย่างนะครับ ให้เลือกใช้ผมบวกสายผลดีๆนะครับ
Okay.
ประมาณนี้แหละแล้วก็เริ่มได้เลยว่า โอ้มากูเนส ลีโอปาดคนหนึ่งนะครับทุกคนแล้วก็อันนี้หนึ่ง แต่ผมจับไม่โดนนะฮะ เอาเวียงเอาเวียงเอาโว้ยโว้ยโว้ย อิ่มดิ อิ่มอยู่อะงานนะ ต้องมีคนตายอะแค่นั้นแหละต้องมีคนตาย ใช่ มันมีคนตายจริงนะครับ เปิด VC กันอีกว่านัวๆอย่างเงี้ย มารีเหมือนกันมันจะตีเข้าได้ไงวะเพื่อน เรียบร้อยเพื่อนใหม่โดนเหวี่ยงโดนเกี่ยวอีกหนึ่ง ทำไรเพื่อน หลายรอบอะ หลายรอบอะหลายรอบอะหลายรอบอะ โอ้เรา รวบสองไหม รวบสองดิ เกี่ยวอีกทีนึงตายการันตีตายเรียบร้อย ดูดอะไรเพื่อนอุ้ยอีกหนึ่ง ฮ่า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  เฮ้แอคไลนั่นไม่ใช่ฉันเว้ย ดึงมาอย่างนี้ยัดเลยว่าแล้วต้องเปิดเคนโดนสั่งเก็บลายตัว ฮะ อู้มากูเนสโดลาร์ไปโอเคไม่เป็นไรจับอย่างนั้นละเพื่อน yeah very good โอ้โหน่าจะง้างค้างมากกว่านี้นะครับ งั้นน่าจะได้มากกว่านี้อีกสวยงามแตกอีกหนึ่ง เอ้ยโย มองอะไรเพื่อน อุ้ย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 อิ่มอิ่มอะผมบอกแค่นั้นแหละ โย่ ทำไรเพื่อน โย่ ขอให้ครูดาวทัน ทันอยู่แล้วล่ะ อ่าฮะตัวแตกระเบิดระเบ้อเลย เหมือนว่าไม่มีใครเปิดเลย โคตรอิ่มโคตรบ้าอะไรเงี้ย โอ้ โอ้ใช้ซีแล้วโดนขัดนะครับ ทำไรอะเพื่อนอือหือ อือหือมากันกี่ตัวเอ่ย แต่โมจิเนี่ยเล่นกับนี้มันดีอย่างอยู่อย่างหนึ่งนะครับทุกคนก็คือ ยิ่งตีเรายิ่งได้เลือดด้วย อะไรหลายรอบอะหลายรอบอะ ป้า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 เกมจบแล้วเพื่อนหมดหนูก็เองอะ เล่นยัดใช่เปล่าเดี๋ยวจัดให้เลยอ่ะแป๊บเดียวอ่ะ อุ้ยเผาสกายเผาแบบนี้อ้ายกลัวนี่ ขอญาตข้าว้าวเลเวลต่ำอะไรมาเล่นทำไมวะเนี่ย มาเด้ ผมบอกเลยถ้าเขาโดนล็อกทีหนึ่งอ่ะแทบช็อกอ่ะแค่นั้นแหละ เอ้ บอกว่าโดนจับทีหนึ่งแทบช็อกอ่ะ ไปเกมจบแล้วคีแอคนะคีแอคบอกว่าโดนจับทีหนึ่งแทบช็อก ฮ่า นั่นแหละครับเป็นเซตเก่าที่โหดที่สุดแล้วครับทุกคนโอ้ยบาร์กี้อย่ามาแก้ทางเลยเหรอจะสายผลวะเพื่อน โอ้โอ้โดนลาดหมดเลยอ่ะ เป็นไม่ได้ไงกันเอ้ายังไม่ตายอีกหนึ่ง โอ้เน็ตเวงไหวเปล่า สวย อุ๊ยคนนี้มาใหม่ แตก อุ้ยอุ้ย Hell yeah Hell yeah My goodness หิวอ่ะเอ้ยังไม่ได้เปิด โอเคหิวก่อนแล้วกันครับมันนัวเกินนะครับทุกคน ขออภัยนิดหน่อยนะครับเพราะว่าผมป่วยนะแล้วก็ตอนที่จะไอเสียงจะไม่มีนิดหน่อยว่าไง เพื่อนรักเพื่อนเก่าอะเนาะ ไปตัวระเบิดแล้วเองอะ เรียบร้อย Yo what are you doing bro Oh no oh no oh no oh no โอ้ เล่นไม่เหมือนบู ข้างบนหัวหนึ่ง สวยงามเกือบโดนลาดนะครับทุกคน ฮะหนีกันนะ อุ้ยสองดาบดักไม่ทันโดนกีตาร์โอเค ซึ่งถ้าเกิดเราเล่นเซตเนี้ยก็ระวังเรื่องกีตาร์นะครับทุกคนเขาจะเหนือกว่าเราแค่ตรงนี้เนี่ย
Okay.
ซึ่งขอแค่เราเหวี่ยงโดนนะครับถ้าเหวี่ยงโดนคือเกมจบแน่นอนอ่ะผมการันตีเลย ตอนนี้เราก็ จุกเอาเลือดไปก่อนนะครับทุกคน นี่เลือดยังโลนะครับยังใส่ยังห้าวยังเปรี้ยวไม่ได้นะครับไป เจ้า ต่อยมอนเอาเลือดข้อดีเผ่ากูนอน V4 เนี่ยคือยิ่งตีมันยิ่งได้เลือดเห็นปะ แล้วโมจิคือ skill ปกติมันก็แรงแล้วนะครับทุกคนนั่นแหละ เลือดเด้งกระชูดอะ ซื้อป่ะอีกป่ะฮ่าฮ่าฮ่าอีกรอบหนึ่ง มีโอกาสให้รอไม่รอเองนะไม่ต้องมาร้อง V4 นะเว้ย ป้างไป in combat ไม่ได้เข้า safe ป่ะมึง ผมเสียวไปลาวาเว้ยมีอย่างเดียว ฮึมจะดักตัวเองโดนแทนนะดิตัวเองโดนแทนนะดิ เอ้ย จะดักตัวเองโดนแทนวายวาย
มีอีกไหมไอ้งามไส้
นั่นแหละคือมันดักโมจิยากไปทุกคนว่าถ้าเกิดโมจิเข้าไปแล้วน่ะคือมันยัด skill C ทีนึงแล้วแบบมันโดนทีนึงคือมันตัดเคนเลยนะทุกคนแบบปล่อยแล้วแบบปล่อยตรงจังหวะคือมันตัดเคนด้วย
Okay.
วู้บนใหญ่เลยวู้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  V4 มันมีให้เปิดพอผมเปิดเขาก็มายืนอยู่ใน safe รอน่าจะเปิดสู้อย่างเดียวกันนั่นแหละเพื่อนหัดใช้สมองในการสู้บ้างไม่เอาแต่บ่นอย่างเดียวอะ
เหมือนมึงเหวออะ
เย้า เกี่ยวโดนคู่ อุ้ยไม่โดนคู่เนี่ยว่ะเกือบคู่แค่นั้นละ เซตเบามากเพื่อนนี่ไม่ได้ขี้โมนะมันเบาจริง หลังหนึ่ง เกือบป่ะ โดนดักอีกหนึ่งข้างบน เล่นไหลเพื่อน ดักนาคตง่ายนะครับผม มันดึงเข้าประตูนี้มันง่ายกว่าเดิมเลยเด้อ มาว่ะสกายแล้วไงอะ แฮ่เกือบป้ายเกี่ยวโดนไหมไม่โดนโอ้ยโดน ทำไมกากจังเลยอะเพื่อนเปิด V4 เหมือนไม่เปิดเลยอะ
บ้า
แถมโดนเพื่อนตัวเองฆ่าอีกโอ้3-3หมดแล้วมั้งครับทุกคน นั่นแหละเซตนี้ก็ยังเป็นหนึ่งในเซตตำนานนะครับทุกคนเล่นยังไงก็นั่นแหละร้องแวแวนะครับใครโดนทีนึง ป่ะ คือโดนจับเท่ากับแบบเกมมีโอกาส game over แน่นอนอะ No aimbot ว้าว ผมไม่รู้คำข้างหน้าแปลว่าอะไรนะครับคนเวียดนามอะ วี ซึ่งนั่นแหละมันก็3-3มันก็ชิลครับตัวฟรี ไป นั่นแหละครับ เอาไปหาเล่นกันได้นะครับ มันก็เป็นหนึ่งในเซตที่ผมก็น่าจะกลัวเหมือนกันนะเพราะไอ้ตรง skill C มันนี่แหละเป็น skill ที่แบบ ค่อนข้างที่น่ารำคาญรับมือค่อนข้างจะยากที่สุดแล้วครับ ผมว่าแม่งแค้นผมเว้ย ก็ skill X ก็คือเล่นแบบชาร์จค้างได้นะครับ อือฮึ โอ้ย X บักอีก ผมกด C ไม่ได้ <laughs> อย่าบอกว่ามันบักหมดเลยอ่ะ ทำอะไรเพื่อน เป็นตัวตลกโชว์ ผมกด skill อะไรไม่ได้แล้วครับทุกคนบักกินนะครับ กด V ก็ไม่ได้ตะกี้ อือหือ ผมจะสอน combo ง่ายๆกัน นี่ครับเราล็อกอย่างนี้เสร็จปุ๊บ มีการ feed จอซะด้วยคิดว่าตัวเองจะรอด เหวี่ยงนี้เสร็จจับงัดคาบูชะแล้วก็ยัดแค่นี้จบครับชิล นั่นแหละก็มีเพียงเท่านี้นะผมสำหรับการล่าในครั้งนี้นะครับ โอเคใครชอบที่ไหนก็ลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยก็ไปแล้วบ๊ายบาย